ลูกไม้วิภาสวัสดีค่ะ ขอมารวมงานรีวิวนะคะรีวิวของลูกค้าค่ะ สาม รุ่นที่เป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะคะ อันแรกค่ะจะเป็นพีทนะคะ เสื้อพีทลูกค้าส่งรูปมาให้ดูขอบพระคุณค่ะ ตัวนี้เสื้อพีทรหัส เจ็ดแปดสี่ นะคะข่าวของเข้า restock ใหม่อีกรอบหนึ่งนะคะ แปด สีพร้อมส่งเลยค่ะ ไม่ว่าจะหาเฉดไหนมีหมดเลยนะคะ ใครคิดว่าใส่เสื้อพีทแล้วต้องดูแก่แม่ป้าขอดูรุ่นนี้ก่อนเลยค่ะ รุ่นนี้ที่เป็นกระแสน่าจะเป็นอะไรที่แบบน่าจะเป็นลายนะคะ ลายเขาสดใสโดดเด่นนะคะ แถมพีทของเรายังอัดมาแบบพรีเมียมด้วย อันนี้ขายดีสุดสีเลมอนค่ะ ต่อมาอันนี้จะเป็นรหัส เจ็ดเก้าหก นะคะ รีมารอบสองค่ะ และพิเศษของรอบนี้ก็คือมีไซส์ใหญ่เข้ามาค่ะ ก็คือไซส์ สี่สิบหก อันนี้เลยลูกค้าสั่งไปแล้วใส่ดีถูกใจสั่งเพิ่มสีอื่นค่ะ เยอะมากนะคะ ลูกค้าที่แบบสั่งเพิ่มคือเยอะมากจริงนะคะ มีทั้งหมด ห้า สีค่ะ มีไซส์ สี่สิบ สี่สิบสอง สี่สิบสี่ และ สี่สิบหก และราคาเพียง สี่ร้อยหกสิบเก้า บาท ใส่ดีไปเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ มีหก มีห้าสีนะ รุ่นนี้รหัส เจ็ดเก้าเก้า ค่ะ งานใหม่นะ ตัวนี้ลูกค้าได้รับของรวดเร็วค่ะ การันตีว่าสีสวยถูกใจมากค่ะ งานน้องจะเป็นงานผ้าชีฟองปักฉลุนะคะ และราคาพิเศษเฉพาะช่วงนี้ด้วยค่ะ อ่ะ อันนี้คือรีวิวของลูกค้านะคะ ขอบพระคุณมากๆทุกคนที่อุดหนุนและ